อุ๊ยอุ๊ยเฮ้ย เฮ้ย นี่คืออะไรรู้ไหม สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plants versus. Zombie Hero ภาคสองนะคะ เออวันนี้นะคะปุ๊กจะพามาเล่นไอ้ตรงนี้ก่อน ไอ้ตรงอีเวนต์ โอ้ มันมีอีเวนต์อะไรวะ มีอีเวนต์อันเนี้ยห้าสิบ Premium Pinata Seed Pack อะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ไปรับของแป๊บหนึ่ง มีพืชใหม่มาอีกแล้ว สามเก้าเก้า ขายเก่งจังวะ คือเกมเนี้ยถ้าเกิดซื้อครบทุกอันอะเผลอๆเป็นหมื่น อ้าว ฉันเล่นไปแล้วเหรอ รับรางวัลไปแล้วเหรอ เฮ้ย บองชอย เสื้อโคตรน่ารัก เอาไปเลย เหลืออีกห้าชั่วโมงถึงจะรับใหม่ได้ เอาล่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเล่นตรงนั้นนะคะ มาเล่นตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง Pinata Party is on นะคะ ตรงนี้จะให้เล่นแค่ครั้งเดียวใช่ปะ แต่ด่านมันยากอยู่เด้อ โอเค มีครบทุกโลกเลย ให้เลือกด้วย อ่ะ เราก็ต้องวางไว้ตรงที่มันมี gravestone ก่อน ฮึบ ฮึบ ฉันคิดถูกหรือเปล่า เอาดาวมาไว้ตรงนี้เนี่ย และไอ้นี่มาเลนนี้พอดีเลยทุกคน อุ้ย ติด บองชอยติดมิเตอร์ ไอ้ติด Plant Food Effect พอดีค่ะทุกคน ฮึบ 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 โอเค ฮึบ ไอเลนล่างเนี่ย แบบหนึ่งนะทุกคนนะ เดี๋ยว ดึงมันกลับมาได้ไหม ดึงไอเลนนี้กลับมาก่อน โอเค โอเค ใส่ดาวดิ ลองใส่ดาว ไม่ค่อยได้เล่นดาวนะคะ โดนไหมเนี่ย ทำไมมันนิ่งจังวะ ใส่บ้องชอย ปั๊บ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  คือฉันโชคดีตรงที่บ้องชอยมันติด Plant Food Effect พอดี อ้าว วาง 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 ใส่ดาวสิ ใส่ดาว ปั๊บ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  ฮึบ วางนี่ อ่ะ ถอยกลับมา ดึงดึงดึง แม่เรียกแล้ว แม่เรียกแล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บ โดนไหมเนี่ย บองชอยโดนปะวะ ไม่โดนเหรอ ไม่โดนเหรอ อ่ะ ถอยกลับมา กลับมา กลับมา แม่เรียกกลับมา กลับมา โอเค เฮ้ย เหลือตัวสุดท้าย เหลือตัวสุดท้าย ใส่ดาวไปเลย ดาวอ่ะ มันยิงย้อนหลังได้ อ้าว วางให้มันติดตรงนี้ ทำไมเราไม่เร่งเวลา เรียบร้อยค่ะ ดูซิว่าเราได้รางวัลอะไร ปึ๊บ เฮ้ย ก็ถือว่าได้ดีอยู่ ได้ตังค์มาพันหนึ่ง อันนี้ไม่ดี เรียบร้อยค่ะ รางวัล ถ้าจะเล่นอีกก็ต้องเสียสิบ สิบ diamond เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาใน mission ตรงนี้ เดี๋ยวรับตังค์แป๊บนึงนะ อีเวนต์ตรงนี้ค่ะ ตัวนี้ดีกว่านะ เล่น ห้า ด่านนะคะ play แล้วก็จะได้รับ ห้าสิบ Premium Pinata Seed Package นะคะ มาดูซิว่าด่านที่ได้เจอเนี่ยมันจะเป็นอะไร Levitator เหรอ จะเล่นสาย Levitator เหรอ รอแป๊บนะ อ๋อ บังคับมาให้ด้วย โถเอ้ย เลือกไม่ได้ ไม่ให้เราเลือกอะไรเลยอ่ะ ปลูกทานตะวันก่อน ปลูก Levitator ผัก สายดันนะคะ อันนี้มันบังคับให้เล่นสายดัน โอเค ซอมบี้ไม่มีทางเดินถึงเราอะ ฮึบ ใส่ เล่น เล่นผลักดัน ตังน้อยอะ ตังไม่ค่อยมี ฮึบ ไม่มีเราก็ใช้นี่เลย จะได้ใส่ทุกอัน ผักทุกแถว ฮึบ ฮึบ จากนั้นเล่นอะไรต่อ แตงโมนะ แตงโม อ่ะ ใส่อีก จะได้ปลูกแตงโมได้ อึ๊บ ใส่อีก ปลูกทานตะวันเลนนี้ดีกว่า โอเค หาเงินซื้อแตงโมเพิ่ม ปึ๊บ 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 แตงโม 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 ค่อยๆใส่ ค่อยๆเก็บเงิน โอเค เลนนี้ใช่ปะ จากนั้นวาง Levitator นี่ เล่นเยอะๆ เก็บเงิน แตงโมขออีกแถวหนึ่งอะ ขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่ง โอเค อาใช้แตงโมนะคะ โอรุมตุ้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 ม ตุ้ม โอ้ยังไม่ตาย มันอึดจัง ตุ้ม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  หรือไม่โดน ตอนกระโดดมันไม่โดนหรอ เนี่ยไม่โดนเหรอ ระเบิดปะ ระเบิดตรงเนี้ยโดนปะ อ่ะเรียบร้อยค่ะตายกลางอากาศทุกคนต่อไปด่านที่สองอ่ะมาดูกันว่าจะได้เล่นอะไรอย่าให้ Levitator Levitator ตัวเนี้ย ตายเด็ดขาด รักษายิ่งชีพของเงินเยอะๆสินี่อันนี้อันนี้ดันไว้ก่อน คือ damage หลักๆนี่อยู่ที่ตัวนี้เลยนะ แป๊บหนึ่ง ดัน ทานตะวันนี้อะดี ปลูกแถวเดียวรวยเลยทานตะวันเนี้ย ฮึบ ฮึบฮึบ ใส่ข้างบน เพิ่มจำนวนค่ะเพิ่มจำนวนฮึบ ตูม เพิ่มจำนวนค่ะเพิ่มจำนวน ฮึบ โอเคเพิ่มจำนวนระเบิดน่าจะดี เพราะระเบิดนี้เวลามันระเบิดมันระเบิดสามเลนไงทุกคน เออเพิ่มจำนวนระเบิด แผ่นฟูลเราก็ได้เยอะด้วย อันนี้ใส่อีก นี่ใส่อีก เพิ่มจำนวนระเบิดตูม เรียบร้อยเหลือตัวสุดท้าย กระโดดไม่ล่วงเลย อ่ะเรียบร้อยจ้า ง่ายๆอันนี้ง่ายๆต่อไปด่านที่สามพืชบางตัวมันก็คุ้มที่จะซื้อไง Levitator มันคุ้มอยู่แล้วเรามีอยู่แล้ว ทานตะวันนี้ต้องปลูกสองแถวทุกคน เอาเงินมาของเงินซื้อเลเซอร์ โอ้มีเปียโนมาด้วยเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอเนี่ยเมื่อไหร่ไอ้ตัวนี้จะตายเนี่ย ไอ้ gravestone นี้มันจะ พังเนี่ยจะวางเลเซอร์ไว้ตรงเนี้ย พังแหละ อ่ะไว้อย่างนี้ เลนนี้ก็มาเหรอเนี่ยมันเหลือแค่นี้แล้วใช่ปะเดี๋ยวเล่นอ่ะเล่นเลเซอร์ป๊าบ ตัวนี้มา ปึ๊บ ตัวสุดท้าย เลเซอร์ฉีดไปเลยปึ๊บลอยกลางอากาศตายกลางอากาศอีกแล้วเรียบร้อยต่อไปด่านต่อไปต่อไปด่านสี่ค่ะด่านสี่มันมีตัวแช่แข็งด้วยอ่ะ เฮ้ยเราอัปเกรดตัวนี้ได้แล้วอะ Levitator อะ Maybe ก็อัปเกรดได้แล้ว พอดีมันมีมิ้นมามันมีบังคับมิ้นมานะคะปุ๊กก็เลย ก็เลยเอาสายที่มันเป็นสายดาวมาเยอะๆอุ้ยแต่ปุ๊กลืมไปเลยป่ะว่า มันหนาว เฮ้ยเฮ้ยมาเร็วจังตายซะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เฮ้ยกากระทั่วมา ใจเย็นๆ ให้พี่เสือ ออกโรง เออ สุดยอดหนาม เอาตัวนี้ละ ส่งกากาทัวไปสู้ อ้อ เอาสิ เอาสิ โอเค maybe อันนี้ครบทุกแถวยัง ครบแล้วนะ ครบแล้ว พีพอต ฮึบ โอ้โห กากาทัวมาเยอะว่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ส่งไปทุกแถวเลย รอเงินก่อนนะ รอเงินก่อน ได้อยู่ ได้อยู่ เรียบร้อย เหลือไอตัวลอยๆอยู่ตัวเนี้ย จะฆ่ายังไงแบบลอยๆวะ ตายหมดแล้วอะ อ่ะ เล่น อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่คืออะไรรู้ไหม เฮ้ย เมื่อกี้คือแบบว่ามันหมุน หมุนติ้วไม่หยุดเลยนะ โอ้โห มีปลาหมึกด่านน้ำมาทางนั้นเลย เมื่อกี้เกมก่อนหน้านี้ไม่ได้ใช้มิ้นท์เลยทุกคน ลืม เอาล่ะทุกคนเรามาเล่นสายผลิตตังกันเถอะ เขาให้พืชมา เราแทบไม่สน เราจะเล่นสายผลิตเงิน แล้วก็ยิงปิ้ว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 กัน โอเค อันนี้ต้องขวางไว้ข้างหน้านิดนึง ฮึบ ตอนนี้ไม่สนอะไรแล้ว อาจจะใส่นี้ ใส่นี้ ยิงข้างบน ปิ้วหนึ่งที ฟาร์มก่อน ช่วงนี้ขอฟาร์มก่อนแป๊บนึง เร่งเวลาได้ ปิ้ว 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 โอเค โอเค ปิ้ว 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 เฮ้ย เฮ้ย ปลาหมึกมา ไม่ได้การ ต้องยิงปลาหมึกก่อนทุกคน กากระทั่วมา ต้องฆ่ากากระทั่วก่อน ปลาหมึกมา ต้องยิงปลาหมึก อ้าว ตังค์ไม่มี สวยแล้ว เราเล่นสายนี้ถูก ถูกต้องหรือเปล่า เก็บเงิน ฟาร์ม ฆ่าปลาหมึกก่อน ทุกคนตังค์ไม่มีว่ะ ฮึบ ฆ่าปลาหมึกก่อน โอเค โอเค เฮ้ย นี่ไงเงิน นี่ไงเงิน ฆ่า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 ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก ฆ่าปลาหมึกฆ่าปลาหมึก เงิน เงินฆ่าปลาหมึก ฆ่าปลาหมึก เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง เงินค่าปลาหมึก ใส่เงินใส่เงินค่าปลาหมึก ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบเลนข้างบน เลนข้างบนอย่าลืมยิง โอ้ตังไม่มี โอ้โห ไม่เป็นไร <laughs> ยังมีรถเข็นอยู่ ทำไมเราไม่ใช้อันนี้เลยเนาะ หนามอ่ะหนาม ฟราบ นี่รถเข็นยังไม่แตก โอ้ย สายปิ้วนี่เหนื่อยจริงๆเรียบร้อยค่ะด่านสุดท้ายจบแล้ว เกือบแตก ลืมไปเรามีหนามช่วยตอนจบ โอเคค่ะวันนี้ก็เดี๋ยวรับรางวัลก่อนนะห้าสิบพรีเมียมพีนาต้า โอ้โหเต็มทั้งนั้นเลยคือปรากฏว่าของเต็มแต่ไม่มีตังค์อัปเกรด เรียบร้อยค่ะและนี่ก็คือนั่นแหละห้าสิบพรีเมียมพีนาต้านะคะอีเวนต์นะคะก็มีอยู่สองอันเนี้ยยังไม่ได้เล่นนะคะโอเคเอาไว้ว่างๆเดี๋ยวมาเล่นให้ดูนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมค่ะเจอกันใหม่พันหน้าค่ะบ๊ายบาย